แล้วกันไปดิเอาสุดไม่เอาทรงอยู่แล้วสวยตัวแพงมาสวยไหลต่อโอ้โหคูณ5กันยาวๆวันนี้มาจอง แจกโชคจัด กราบสวัสดีมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาพบกับมาจองเว2อีกเช่นเคยนะวันนี้มาพบกับผมฮาโลวีนเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะอย่าลืมผมกันนะ เรามาดูอัตราการ bet ก่อนเลยต่ำสุดอยู่ที่1นะสูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะต่อไปเป็นตารางการจ่ายเงินรางวัลนะจะมีหน้า scatter หน้าวายนะสัญลักษณ์จีนเขียวนะแพงสุดนะต่ำสุดเป็น2ขีดสีเขียวตัวคูณก็มีดังนี้คูณ1คูณ2คูณ3คูณ5นะ scatter 3ตัวเข้า free game 10รอบเหมือนเดิม แต่ใช้เพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะมาจองนี้ก็ไม่สามารถซื้อ free game ได้นะเพื่อนๆนะ วันนี้ฮาโลวีนก็พกทุนมาไม่มาก ไม่มายเท่าไหร่นะขอเริ่ม bet ก่อนที่ bet 4นะผมพกทุนมาหลัก10เท่านั้นเอง98เบาๆโอเควายแถว2หล่นมาไหลต่อสวยยังไง5นะ5จีนนะเลข5จีนสวยดิสวยดิแล้วไหลต่อสวยวายแถว3เชื่อไหมเชื่อมต่อว่าวายหล่นมาแถว2ต่อ ไม่มีติดไหลนะไม่เป็นไร super mega 317.40 นั่นเองนะอันนี้ผมปิดแค่4นะ ไป ลุยกันต่อแล้ววาย2แถวมาอย่างนี้ก็รอรับทรัพย์กันอีกแล้วครับคูณ5ไปต่ออ้าวอักษรจีนสีแดงนะตัวแพงเหมือนกันนะรองลงมาจากอักษรเขียวนะเขียวเนี่ยแพงสุดแดงเนี่ยรองลงมาก็ได้อยู่นะคูณ5ไปเบาๆ สวย super mega 977.20 นะ ขอเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะไหลๆอย่างนี้ พกทุนมาหลักสิบนะกำไรก็หลักพันแล้วนะเพื่อนๆนะดูดิ มาจองเวลาดีอะไรก็ดีนะ อ่ะไป auto 30 ทีแล้วเทอร์โบไปอีก step หนึ่งสวยวายแล้วตัวเชื่อมเขียวตัวแพงด้วยวายไหลต่อสวยคูณ5โอ้โหตัวแพงมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ พี่น้องรางวัลก้อนโตอีกแล้วครับ 2,792.00 อันนี้ผมไล่ bet เป็น bet 10นะ เป็นไงอ่ะขอ30เลยแล้วกันไปดิเอาสุดไม่เอาทรงอยู่แล้วสวยตัวแพงมาสวยไหลต่อโอ้โหคูณ5กันยาวๆวันนี้มาจอง แจกโชคจัดโอ้โหรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะไหลดูเงินเขาไหลนะ 14,499นะโอ้โหยังไม่เข้า free game ก็หลักหมื่นก็มาเรียบร้อยนะ โอ้โหโคตรได้ เฮ้ยเงียบไป เงียบไปเปล่ามาจอง มาจองมาใจ ไหลต่อสวย แล้วตัวแผงเชื่อมต่อโอ้โห สี่เหลี่ยมมาว่ะคูณ5โอ้โหหลักพันครับดอกนี้เผลอๆหลักหมื่นเรียบร้อยครับ super mega 14,422นะโอ้โหผมก็คัดแต่สิ่งดีๆมามอบให้เพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกท่านนะ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้ว
东园一点红，
กดกระดิ่งติดตามก่อนใครนะจะมีแจ้งเตือนแน่นอนสวยไหลต่อ ไม่ไหลว่ะ ไม่ไหลว่ะโอ้โหดอกนี้ 20,000 ครับโอ้โหต้องแตะแสนแล้วคลิปนี้แล้ว scatter หล่นครับ โอ้ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ10หมุนไปฟรีๆนะ โอ้ตายตายเลยดอกแรกว่าวไปก่อนดอก2ว่าวต่อดอก3ไม่ว่าวครับไปต่อ ไม่ไหลว่ะแล้วดูตัวคูณใน free game นะคูณ2คูณ4คูณ6คูณ10นะตันที่คูณ10นะหนักๆเลย แบบปังๆเลยคูณ10เนี่ย สวยไหลต่อคูณ10สักทีให้เพื่อนๆเขาเห็นหน่อย ยังไง อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้างนอกให้เยอะกว่า <laughs> ตัวแพงมาวาย2แถวมารออีกแล้วครับคูณ6ไหลต่อสวยแล้วดูกรอบทองบานตะไทยแล้วแต่ไม่เชื่อม โอ้โห ดูดิกำไรผมก็ครึ่งแสนน่ะ ก็ดูเอา ตึงไม่ตึงอะ ตึงไม่ตึงอะ โอ้โห จัดไป จัดไปเบาๆไปกันต่อ หมด free game เรียบร้อย 1,580 นะไม่เป็นไรเราไปลุ้นข้างนอกแล้วเข้า free game อีกแล้วโอ้โหแล้วอีกตัวหนึ่งค้างอยู่ข้างบนนะไม่มานะ ยังไงครับ มาซ้ำที free game 6ทีโอ้โหว่าวไป5แล้วครับน้องๆว่าวไป5แล้วเชื่อมต่อสวยคูณ6ไปต่อ ไม่อยากจะลุ้นแล้วใน free game เนี่ยเข้า bet 50ด้วย ทำไมมันน้อย ทำไมมันน้อยแท้ไหลต่อใครว่าน้อยใครว่าน้อยสวยคูณ6ไหลต่อไหมโอ้โหได้3จีนไม่หล่น ไม่งั้นน้ำบันเทิงผมบอกก่อน ไปทีสุดท้าย ทีสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายจริงๆครับผม รางวัลรวมเท่าไหร่ 1,285 นะ โอ้น้อยกว่าข้างนอกอีก
二条。
ถ้าเพื่อนๆเล่นได้ขนาดนี้นะควรเลิกนะแล้วดูดิเขามาให้ข้างนอกอีกอ่ะโอ้โห เบ็ด50ตึงๆเลยขอฝากหน่อยนะน้องๆหนูๆนะ ที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะไม่ควรเล่นตามฮาโลวีนเด็ดขาดนะและเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากลองเล่นตามฮาโลวีนนะก็จะปักหมุดไว้ใต้คลิปก็เข้าไปกดกันได้เลยเช่นเดิมนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ